ใช่มือถือใช่มือถือใช่มือถือก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่มือถือ
ขึ้นหมดยังขึ้นหมดยัง บอกแล้ว บอกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่ในที่ต่ำอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกแล้ว บอกแล้ว คือความหมายคือให้อาจารย์เดินไปคนเดียวไม่ใช่พวกเราเดินตามอาจารย์ เห็นไหมชอบแผ่หลังอาจารย์เป็นอย่างนี้แหละ
อาจารย์ทำให้ตลก น้ำไม่ลึกใช่ไหมอาจารย์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ลึกนะ
แกะถุง แกะถุงครับแกะถุง อาจารย์แนะนำอย่าไปขึ้นสะพานเยอะเกินไปนะครับ โทษครับโทษครับ โมโม่โมโม่ถอยนะลูกถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ ถอยหน่อยครับ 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 เอายังไม่ที่ฐานเลย เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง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 ครับเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อธิษฐานแตะกันแตะแขนกันแตะแขนป๊าป๊าแล้วแตะแขนป๊าป๊าแตะกันแตะกันขึ้นมา เอาว่าตามอาจารย์นะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศล ผลบุญ ที่ทำมาในวันนี้
คลิปแม่ป้อมขึ้นมา โอ้ย สาคิดแล้วว่ามัน จ่าแล้ว
ฉันไม่ถือก่อนฉันไม่ถือก่อนฉันไม่ถือก่อน
ไม่เป็นไรเลย
จ่าแล้ว ใจคอไม่ดีแล้ว
เดี๋ยว ไม่มือถือมือถือ
ขึ้นหมดยังขึ้นหมดยัง บอกแล้ว บอกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่ในที่ต่ำอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกแล้ว บอกแล้วอย่าขึ้นไป เดินตามอาจารย์ คือความหมายคือให้อาจารย์เดินไปคนเดียวไม่ใช่พวกเราเดินตามอาจารย์ เห็นไหมชอบแผ่หลังอาจารย์เป็นอย่างนี้แหละ
น้ำไม่ลึกใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ให้มือถือว่าเอา
ผลบุญ ที่ทำมาในวันนี้ ให้แด่ เทพผู้ใหญ่ ผู้น้อยผู้กลาง ทุกพระองค์ ที่มีบุญร่วมกับข้าพเจ้า พร้อมบริวารของท่านทุกพระองค์ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พระคุณบิดามารดาทุกพระองค์ พระคุณครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ พระคุณญาติพี่น้องทุกพระองค์ บริวารของข้าพเจ้าทุกพระองค์ เจ้ากรรมนายเวรทุกพระองค์ สัมภเวสีทุกพระองค์ ทั้งที่อยู่หน้าบ้าน หน้าที่ทำงาน ใครเห็นแสงสีทอง ออกตัวข้าพเจ้า ขอให้รับผลบุญนี้ อย่าได้ผูกเวร ติดตาม จองกรรม กันอีกเลยสาธุ สาธุ สาธุ เอาปล่อยเจ้าปล่อย
หนูไปได้ไหม
เป็นไงล่ะอาจารย์บอกแล้วอย่าเดินตามมา กูบอกแล้วไม่เชื่อกู บอกแล้วที่มีคนติดตามเยอะ บอกว่าอย่าเดินตามอย่าเดินตาม ได้ยินเสียงแกะแกะโครมเลย
อาจารย์นี่ยังตกน้ำเลยเลย ตรงนั้นดูไม่ลึก ตรงลึกคือตรงนี้ใช่ไหม ไม่ลึกมันก็ ชอบเหมือนกันนะ มันหนักก็หมดก็มาพูดเลยอาจารย์มันหนักนะมันยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไปหรือเปล่าเนี่ย เจอนะพี่ป้อมคิดแป๊บเดียวเนาะ ไม่กล้าไปเอง เดี๋ยวรอเขาก่อนจานเสร็จอ้อน โอเค แล้วจะขึ้นพิธียังไงขาเปียกอย่างเงี้ย น้องแนนขยับเรือหน่อยค่ะขยับเรือหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบาย ยัง
ครั้งที่สองนะ
โอ้ยเสียว ไปแล้วนะ รีบปล่อยแล้ว
โอ้ยดีนะป้อมไม่เอาตัวใหญ่ไป
ใช่
โอ้ยตัวใหญ่ไปนี่เปียกน้ำเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ป้อมยกกล้องเลยอ่ะป้อมไม่รู้ป้อมเป็นไงแต่ป้อมยกกล้องเลย
มือถือเปียกเป็นอะไรบ้าง
ไม่เป็นไร ไม่ได้เปียกกระเป๋า bye bye นะ bye bye นะ
bye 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 bye
เร็วๆ
ไปทางไหน อ้าวหมดแล้วยังไม่หมดเหรอ
พี่ดันเรือหน่อยค่ะดันเรือหน่อยดันเรือหน่อย ผลักเรือหน่อยโอเค หมดยัง
เรือเรือเรือ
พักเรือหน่อยค่ะพักเรือหน่อย
ดันเรือ
โอเคโอเค อ้าวทิ้งหนูเลยเหรอ ไม่เป็นไรทางนู้น